เนี่ยเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ก็ <laughs> แอตตีเขาปวดท้องนะฮะ ก็เลยต้องถ่าย
ฮะ
<laughs> ถ้าถ่ายอีกรอบตอนนี้อยู่ช่วงเกรด2กับเกรด3นะครับผมแอตตีจบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับผม turn ผมแล้ว Stand and Draw นะฮะ ride เป็นโครโนเจ็ตดราก้อนจีนะครับผมนี่นะฮะ นี่คือโครโนเจ็ตดราก้อนจีนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เท่มากเลยครับ
อันนี้
ก็คือ Elemental Hero Neon นะฮะ
ไม่เกี่ยวนะ
Stride Generation
อันนี้ออนไม่ติดเจ็ดนะ
ก็นั่นน่ะดิ จงมาครับผมพอซ่าสปินเพกาซัสนะฮะ ผมขอใช้งาน skill ของสปินเพกาซัสครับผม counter blast 1นะฮะ หงายการ์ดใน G zone 1ใบ นำบัฟฟาโลกับข้อกอง จะสามารถเรียกการ์ดเกณฑ์1ลงมาได้2 ใบ
เมื่อกี้เอาอะไรเก็บเข้ากล่องอะ
เอาบัฟฟาโลครับ
เอาเพราะว่าไม่ใช่เลขเกรด2กับเกรด3หรอ
ไม่ใช่ครับ เป็นไปไม่ได้ครับว่า
แล้วทำไมเด็กข้างบ้านมันเล่นอย่างนั้นอะ
อันนั้นคือเขาอาจจะโกงนะครับเพราะว่า
อ๋อโกอ๋อ
นี่ครับคือ skill ของพอนซ่าสปินเพกาซัสนะครับ
เอ้ยเขาบอกคนดูบอกอย่าพูดมากเล่นเลย
โอเคครับโอเคครับ อย่างนี้ก็ได้เหรอวะอย่างนี้ก็ได้อะ
ถึงแม้คนดู7คนก็
ทำไมพูดอย่างนี้เนี่ยทำไมนายพูดอย่างนี้โอเคโจมตี vanguard
ปล่อย
เช็ค critical trigger พลัง critical vanguard
เออผมแพ้แล้วอ่ะ
ทำไมคุณคิดอย่างนั้น
เอายังเหรอเช็คไม่มี trigger กิ้ว trigger โอ้โห
โอ้ฮิวเด็กฮะ สามารถฟื้นฟู1 damage โจมตีครับ
ไม่ต้องมา เอาไม่ใช่ใบนี้
อะไรของคุณ คุณจะทำอะไร
ใบนี้
โอเคครับผม
ขอให้มันจุ้ย
skill ใบนี้นะครับจั่วการ์ด1ใบ end turn
Stand and draw
ว่าไม่มี rear เลย
ผมไม่มี rear ไม่เป็นไร Stride Generation
อะไรกันเขาจะเอาตัวอะไร
จากโคนิกเบรดมาสเตอร์ไทเทน
ทำไมคุณใช้ตัวนี้นะครับ
วันเท มันล่าอวตารฉันนะเว้ย
อ๋อ อ๋อ อย่างนั้นเอง
วิธีง่ายมาก บัตหนึ่งหงาย
บวกคี
แค่นี้คิดขั้นบนหนึ่งแล้วเรียกหนึ่งใบ
มันโหดเหลือเกิน
ตี26,000 2คี
มันโหดเหลือเกินไม่กาด
ดูสิว่าจะฮิตไหม
ไม่กาด
นี่ ไม่ฮิตไม่มีอะไรเล่น1 2 คีคิดพลังข้าง
เอ อ ตายว่ะ
3 3 3 ฮิวพลังข้าง
โอ้ โห มันจะโหดเกินไปแล้ว
3 damage
ไหนคุณแนะนำ skill ของใบนี้หน่อย
skill เนี่ยง่ายๆเลยครับบัตหนึ่งไงตัวเองบวกคี
ทำไมคุณพูดมากอะ
พูดแค่นี้มากเหรอพูดมากโดนอีกดอก
ป้องกันครับผม
2 7
แล้วก็ป้องกันนะฮะ 2ใบ
จบ turn
เพิ่มเซอร์ส
อ้าวไม่มี rear ด้วยไม่มี rear ด้วยนำเกรด3ขึ้นมือครับ
โอเคครับ จั่วการ์ด1ใบนะฮะ Strike the Generation นะฮะ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเพราะเป็นค่า cost โจมา พาวซ่า อัพนิวฟินิกโอเคครับ ตอนนี้นะฮะ จะทำการไม่ใช้ Stride skill นะฮะ ใช่ครับ ไม่ใช้ Stride skill
ใช้ไม่ได้ก็บอกดิ
ใช้ได้ใช้ได้ call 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 ครับ เขา
โอ้ยเต็มบอร์ดเลยอะไรอ่ะขี้โกงอ่ะเมื่อกี้
อยู่แล้วครับอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่มีนี่หว่า
ก็นี่ก็คือพลังของพวกพ้องฉันไงล่ะ
เฮ้ยบอกชื่อท่านหน่อยดิ
นี่เลข <laughs> คิดไม่ออก
เออไม่เป็นไร
มัน superior mode superior mode
อ๋อซู มิเรียโหมด
เออ
ชื่อแปลกดีเนาะ
ใช่ครับ <laughs> โจมตีครับ skill เปิดการ์ด3ใบแล้วเลือกการ์ด1ใบขึ้นมือ ขึ้นมือ skill นี้ถ้าจะทำการเลือกนักสัตว์กาลเวลา1ใบขึ้นมือได้ครับผม
เท่าไหร่
15,000ครับ
อุ้ยแรงจังวะแต่
อยู่แล้วครับ โอเคครับบัฟฟาโลโจมตี vanguard ครับ11,000
มันแรงแรงเหมือนกันวะ
ใช่ครับ
กันต่อ
โอเคครับผม เอาละอัพนิวฟินิกโจมตีใส่ vanguard ครับผม
ผมว่าผมแพ้แล้วถ้ามันฮิตเนี่ย
skill นะฮะทำการเปิดการ์ด5ใบบนสุดของกองการ์ด
เฮ้ย
เลือกการ์ดนักสัตว์กาลเวลาลงมาได้ไม่เกิน2ใบนะครับ
ของดีแน่นอน
มันก็ไม่ได้ดี <laughs> เดี๋ยวก่อนนะผมต้องใช้พิจารณญาณในการรับชมนะเอา2ใบนี้นะที่เหลือไว้ใต้กองอะ
จริงจัง
ฟึบฟึบแล้วก็ G เบรก3นะครับการ์ดทุกใบติดชื่อนักสัตว์พลังเพิ่มขึ้นนะฮะจาก skill
ปล่อย
ผมเลยใช้ skill เจ้านี่เลยฮะ
ปล่อย
กาดไหมครับ
ปล่อย
เช็ค second check third check
damage check ขี้พลังแวน
เขาได้คีย์อีกแล้วครับทำไงดี โจมตีครับผม 16,000 78 90 72 34 75 6 26,000 27,000 28,000 29,000 30,000ครับ
กี่ขี้ครับ
1
หนึ่งอุ้ยแรงจังว่า30,000เดย์ป่ะ
30,000เดะ30,000เดะ
เดี๋ยวด้วยอุ้ยรีซิตด้วย
คิดหนัก
ไร้กาด
คิดหนัก
ไร้กาดเจเนเรชั่นการ์ด
ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่า
เฮ้ย ไม่ใช้ดีกว่าปล่อย
โอเคครับ
หนึ่งดาเมจ
จบเธอฮะ
เราแพ้แพ้วะ
แพ้แล้วนี่
1 2 4 5 5อย่างนะ
ถ้าเกิดผมแพ้
สไตล์ในดอ
ผมจะไม่ลงคลิป
แล้วคลิปนี้ดูแล้วใครชนะ สไตล์เจเนเรชั่น
แพ้จะไม่ลงคลิป เราเล่นนะฮะเราจะลงนะครับผม
ไม่เหมือนใครบางคนเนาะอย่าบอกชื่อช่องแล้วกัน
ใช่ครับ เราบอกที่ช่องนะ
ดากอนิกเบลมาสเตอร์ไทเทน
ถ้าเกิดคลิปในคลิปนี้นะมีเสียงแทรกอะไรก็ต้องขออภัยนะครับว่าเป็นเสียงเด็กหรือเสียงอะไรนะ
มันไปอยู่ที่สาธารณะครับมันกลางแจ้ง
ใช่ครับอ่ะงั้นติดโควิด <laughs> ติดโควิด
สไตล์สกิล ยิงหนึ่งตัวครับ
เอาไปนี้นะฮะเมื่อโจมตีเดี๋ยวจะไปช่องบายนะครับ
บอกเขาหน่อยเขาไม่รู้
โอ้โหเบมาเตอร์ยิงเท่าไหร่
เรียก สกิลของใบนี้ครับเมื่อ rear guard ของเรามีน้อยกว่าเขาจะบ้าหนึ่ง retire rear guard หนึ่งใบครับไม่ใช่ใบนั้นครับใบนี้
ตาย ไปไหนก็ได้ <laughs> จริงๆอ่ะ
ใบนี้
ไปไหนก็ได้อ่ะ
อ๋อฉะนั้นก็คอครับ
แล้วการมือที่ผมเรียกไปมันเพื่ออะไร
เฮ้ย ตรงนี้ดีกว่า
อือฮึ
แล้วก็ skill ของไทเทนครับ retire rear guard สองใบครับ
ทำไมถึง retire 2ล่ะ
เพราะว่ามีไทเทนไงหน้าจีโซนสองใบครับ
ชื่อท่า
ถ้า ด่วน
<laughs> มีด้วยเหรอในนั้นอ่ะ
ดาบคู่มังกรสีชาติ
โอ้โห โคตรเท่
ไอ้ที่มันเขียนตรงนี้
เอ้ยจริงอ่ะ
แต่นั้นเบสของยีสามตัวครับเอ้ยสี่ตัวเลยบวกคีบวก6,000บวก4,000บวก2,000แล้วก็หงายหนึ่งด้วย
โหดเกิน
เอาแล้วเนาะไทเทนปิดเกมป่ะ3-7 2คี
สวัสดี
ฮะ
ทิ้งการ์ด heal trigger 1ใบจากบนมือ จงออกมา Generation Card
เฮ้ยอะไรกันอะ
บวก shield 5,000ต่อจำนวนจีโซที่หงายหน้าอยู่ shield เพิ่มขึ้น 25,000
51โอ้โห37กับ51เท่าไหร่วะ3ไดโอ้โห
เอาสิ
triple ไดจอทิกเกอร์
พลัง
เพิ่มพลัง ให้ตัวนี้ 5,000และจั่ว
โอ้ตัวนั้นเนี่ยเหรอ ว้าวการ16เลยแรงงั้นน่ะ
16,000
แน่นอนครับว่าผมต้องป้องกันเพราะว่าการโจมตีนี้มันแรงน่าดูเลยป้องกันครับ
โจมตี 17,000ครับโจมตี
ไม่ป้องกันนะฮะ
โอ้จบเธอแล้ว
นายมีมือกี่ใบเพื่อน
เอาเกียร์3ขึ้นมือ 1 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบครับ
Stand and draw ครับ
ถ้าผมชนะคุณจะลงไหมเนี่ย
ผมก็ไม่ลงดิ
อ๋อ
ลงทำไมอะผมแพ้อะ
คลิปเปิดต้องชนะใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
ถ้าเกิดนายเล่นลิงก์ให้ลงได้เว้ยแต่นายเล่นในอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ให้ลงเลย
อะไร แป๊บนึง จะดีมกีไอ
โอเคครับโคนดราก้อนเกียร์เน็ก สกิลเกียร์เน็กครับ เพื่อคอ ครับผม
อะไรกันคุณเจอไทเทน2รอบจะตายแล้วเหรอ
โห เอาละครับเอาเกียร์เน็กนะฮะ โจมตีใส่ vanguard ครับผม
โอ้ยเท่าไหร่ครับ
26,000ครับเบาๆ
16,000เลยเหรอวะ
ใช่
Generation Card ไม่ได้ถ้าใช้
ทำไมล่ะ
ต้องใช้แบบ
ทำไมล่ะ
ชื่อเพิ่มขึ้น5,000
ยังไม่พอนะครับ
สองได้สองได้สองได้เลย
แน่ใจ แน่ใจแน่ใจ
36 ในใจเลย
แน่ใจ
เช็คไปเลยไม่ต้องลีลา
แน่นะ แน่เหรอ
แน่
เช็คนะจะเช็คนะแต่
เปิดดิ
เช็คหนึ่ง เช็คสองว่ะโอ้เช็คสามโอ้ไม่นะ
โอ้ชนะ
skill นะครับผมนำการ์ดบนมือ3ใบกลับเข้ากอง นะฮะติดชื่อนักษัตรทั้งหมดเลย stand vanguard ครับผม 16,000 12,000โจมตีครับเปิดการ์ด3ใบ
เฮ้ย
ลูกนี้น่าเปิดแต่แรกไว้ call ครับที่เหลือไว้ใต้กอง
ป้องกัน
เกียร์เน็กโจมตีครับ
Generation Guard
บวก2ช่อง
บอกไปเลยเท่าไหร่เอ่ย
56,000
56,000
อันนี้ 40,000 36,000 สองได้
36 46เออสองได้ใช่สองได้ไปเลยอีกรอบนึง
แน่ใจ
แน่ใจเช็คไปสิ
สองได้จริงเหรอวะ เออว่ะสองได้จริงด้วย เฮ้ย critical trigger
เฮ้ยอะไรกัน
เท่ามากับใบนี้นะครับผมแล้ว skill ของใบนี้ก็จะบวกพลังตาตัวจีโซที่หงายหน้าอยู่เหมือนกันครับตีครับ
เท่าไหร่กัน
คุณกะได้ปะล่ะ
ดับไปดิ
จีกะปะล่ะ
ไม่มี
โอเค10เดี๋ยวนะ18 19จาก skill ของสปินเพกาซัส20 21 22 23 24 25 26 26,000
26แล้วเหรอ
เบานะเบานะ
กาด
พอ
ลดให้หน่อย1,000ได้ปะ
ไม่ได้เหรอ
damage trigger check
อ้าว
เอ้ยแพ้แล้ว
โอเคครับผมจะลงคลิปนะผมจะลงคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมเป็นผู้ชนะนะแล้วหน้า
งั้นก็ดูมือดิ
<laughs> แล้วโฉมหน้าของแอตตีนะครับก็คือ
ตัวนี้4ตัว